โอเค สวัสดี สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะ ก็วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะ ในช่อง CYBOXGAMES วันนี้ก็จะเอาเจ้านิกะของผมนะ ห้า ดาวไปลง Rank SS SS กันว่าจะไหวไหม สเต็ปการเล่นของผมจะอยู่รอดใน Rank SS เจอตัวละครที่ boost เยอะๆ จะอยู่รอดได้ไหม อ่า ก่อนอื่นก็บอกเลยว่าเหรียญที่ผมใส่เนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวหลักของผมเนาะ เหรียญที่ผมใส่ก็จะมีเน้นเลือด แล้วก็ฟื้นฟูเมื่อชิงสมบัติได้กับเหรียญที่ลดความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติ ก็จะเป็นเน้นออฟป้องกัน เหรียญนี้ก็ยังทำยังทำไม่เสร็จนะ ก็เหรียญนี้จะเอาเป็นป้องกันทั้งหมดเลยนะ พยายามผมก็พยายามจะหาให้ได้พลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้กับตัวละครประเภทรุ่นชั่วร้าย ผมก็ถ้าผมหาได้ผมก็จะใส่ให้หมดเลยทั้งสามช่องนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่า นิกะห้าดาวเนี่ยลง เอส เอส ไหวไหมทีมผมมีป้องกันสองตัวนะ คือผมกับแม่ใหญ่ โอ้ ทีมฝั่งตรงข้ามมีโซโลกับโรเจอร์นะ โรเจอร์ boost ยี่สิบเจ็ด นะ ถือว่าก็โอเค แล้วก็เยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะ เป็นหกดาวด้วย ถ้าเราเจอโรเจอร์เนี่ย เราพยายามเล่นในเขตสมบัติของเราเองนะครับ เพราะว่าเราจะได้ลดความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เวลาเราทำ damage ใส่ศัตรูเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเราอยู่นอกธงเนี่ย มันจะไม่ได้นะโอ้โซโลมาหลบ โอ้โห ไม่ทัน ล่วงเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ พยายามเล่นอยู่ในธงตัวเองนะครับ เราจะมาช็อตไปทีนึง ผมจะวิ่งเข้าไปในเขตสมบัติของตัวเองก่อนนะ แล้วค่อยใส่ skill นะ เรียบร้อย เพราะว่าถ้าเราอยู่ในเขตสมบัติตัวเองเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลดความเสียหายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย เคาน์เตอร์มา เด้งเลือด เด้งเลือด เพิ่มเกราะ ลด cooldown นะ skill เคาน์เตอร์เขา เอาอีกไหม กระทืบ ซัดปิว เด้งเลือดอีกแล้ว เลือดเต็มแล้วนะครับ เด้งเลือดเพิ่มเกราะ แล้วก็ลดความเสียหายนะ ช็อตไปทีนึง ต่อย เคาน์เตอร์อ่ะเรียบร้อย เพิ่มเกราะอีกแล้ว ถ้าเราซัดปิวเรื่อยๆเนี่ย มันจะเพิ่มเกราะไปเรื่อยๆนะ สูงสุดคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ชาร์จหลบ ไม่โดนนะครับ เคาน์เตอร์ ไม่ทันนะครับ อื้อหือ ผมเคาน์เตอร์ก่อนนะ ช็อต โอ้โรเจอร์เห็นไหมครับ หนีแล้วนะ เอาเราไม่ลงนะ เพราะว่าเราอยู่ในเขตสมบัติของตัวเอง เราค่อนข้างอึดนะ ไม่โดนนะ เคาน์เตอร์ไปอีก รีบดึงธงนะครับ เอ้า โอ้โห กดผิด ไม่เป็นไร ขึ้นไปใหม่นะ ก็คือถ้าเราคิดที่จะบวกเนี่ย คิดที่จะโจมตีเนี่ย เราต้องโจมตีแล้วเอาธงให้ไวที่สุดนะ เพราะว่าลูฟี่เนี่ย ช็อตไปทีนึง อือหือ อือหือ หลบ กระทืบ เฮ้ย เคาน์เตอร์ทันเว้ย อื้อหือ อีกทีนึงกระทืบ เรียบร้อย รีบดึงธง เพราะว่าให้รีบดึงธงเนี่ย เพราะว่าเจ้าลูฟี่เนี่ย เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของทีมตัวเองเนี่ย มันจะเพิ่มสถานะลดความเสียหายเนาะ อย่างที่ผมบอกไป พยายามเล่นในธง อ่า ผมลงข้างล่างดีกว่า มีคน บุกมาข้างล่างนะ เพราะว่าบิ๊กมัมสู้หนวดขาวได้สบายๆอยู่แล้ว ช็อต ช็อต โอ้โห ไม่ทันนะ กระทืบเรียบร้อย เพิ่มเลือด เพิ่มเกราะ ลดความเสียหาย แล้วก็ ลดคูลดาวน์ เนี่ย จังหวะเนี้ย คือข้อเสียของลูฟี่นะครับ เพราะว่า ถ้าเราจังหวะที่เรายกเนี่ย จังหวะที่เรายกเนี่ยกำลังจะ สาดซัดปิวเนี่ย มันเป็นข้อเสียของลูฟี่ ก็คือถ้าเรา ทำพลาดเนี่ย เราจะโดน skill ได้ง่ายนะ แล้วก็ตายไวนะครับ โอเค ก็เป็นวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราคิดที่จะบุก เราก็ต้องบุกเพื่อหวังธงนะครับ ถ้าเราคิดที่จะกัน เราก็ต้องกันให้สุดนะครับ โอเค วิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ